สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ มีสาเหตุต่างๆที่ทำให้คนเรามีโอกาสเกิดเป็นโรคปวดหลังขึ้นมา ท่านผู้ชมครับ เมื่อคนเราย่างเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ เรามีโอกาสที่จะเกิดเป็นโรคปวดหลังขึ้นได้ โดยมันจะเกิดขึ้นในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ประมาณ 85% แต่โชคดีนะครับ ที่คนส่วนใหญ่ที่เป็นโรคดังกล่าว มักจะไม่รุนแรง สามารถที่จะหายได้เองภายใน 2-3 อาทิตย์ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาแพทย์แต่อย่างใด แต่มีบางรายนะครับ ที่ปรากฏว่ามีอาการปวดหลังขึ้นมาอีก แล้วก็หายไป มันจะเกิดขึ้นแบบเป็นๆหายๆในกรณีดังกล่าวหากท่านเป็นคนหนึ่งที่มีอาการเช่นนั้น ท่านควรไปปรึกษาแพทย์ เพื่อให้แพทย์ได้ทำการตรวจวินิจฉัยว่าอะไรคือต้นเหตุ แล้วท่านจะได้จัดการรักษาหรือป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นต่อไป ท่านผู้ชมครับ มีสาเหตุมากมายนะครับ ที่ทำให้คนเราเกิดมีอาการปวดหลังขึ้น แต่ที่เกิดได้บ่อยที่เราควรรับทราบเอาไว้ นั่นก็คือประการที่หนึ่ง มันเป็นผลเนื่องมาจากกล้ามเนื้อบริเวณกระดูกสันหลังระดับบั้นเอวเกิดการฉีกขาด โดยมันเป็นผลเนื่องมาจากการยกของหนัก การเอี้ยวตัว หรือการเล่นกีฬาที่แรงเกินไปเป็นเหตุให้กล้ามเนื้อหลังถูกดึงให้ยืดจนถึงขั้นฉีกขาดไป สาเหตุประการที่สอง เป็นเพราะโรคหมอนกระดูกเสื่อม ไม่สามารถที่จะทำงานได้ตามปกติ ได้นำไปสู่การเกิดอาการปวดหลังขึ้น โดยมีต้นเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนั้นคือ พันธุกรรม การใช้งานตามอายุที่ผ่านไป ถูกแรงกระแทกซ้ำแล้วซ้ำอีก สาเหตุประการที่3โรคข้อกระดูกสันหลังเสื่อม เป็นรูปแบบหนึ่งของโรคข้ออักเสบที่พบได้บ่อยที่สุด โดยมีต้นเหตุเหมือนกับหมอนกระดูกเสื่อม นั่นคือพันธุกรรม อายุที่มากขึ้น มีการใช้แรงมากเกินไป หรืออ้วนเกินไป และหมอนกระดูกเสื่อม ก็เป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคข้อกระดูกสันหลังเสื่อมด้วย สาเหตุอย่างที่ 4 รากประสาทหรือเส้นประสาทถูกกดทับ อันเป็นผลเนื่องมาจากหมอนกระดูกแตก แล้วก่อให้เกิดมีอาการปวดหลังและร้าวไปยังขาได้ สาเหตุอันสุดท้ายก็คือ ช่องกระดูกสันหลังเกิดการตีบแคบนะครับ ไปกดรากประสาทหรือเส้นประสาทเข้า ก็ให้เกิดอาการปวดหลัง และทำให้เดินลำบาก ทุกครั้งที่เดิน จะเกิดมีอาการปวดขาขึ้นมาทันที พอหยุดอาการก็จะหายไป นั่นคือสาเหตุที่ทำให้คนเรามีอาการปวดหลังได้บ่อย ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ